ไม่พูดอยู่ตรงแพ นะคะ
ไหนให้ดูแพสิ
อ๋อนู่นไงตรงนั้นไงน้ำไหล
โอ้โหมีแพด้วย ที่อะไรนะสวนอะไรนะ
สุทิน
สุทินกรุ๊ป
ค่ะ
ค่ะมากางเต็นท์ได้นะครับมีจุดกางเต็นท์ชื่อสุทินกรุ๊ป
อยู่จังหวัดพังงานะคะถ้าพี่ๆคนไหนอยู่จังหวัดพังงาก็สามารถมากางเต็นท์ได้
ค่ะ โอ้มีน้ำด้วยโอ้โหน้ำใสเลย
ตรงนี้เป็นยุงนะป๊า
ไม่ใช่ยุงลูกแมลงแมลงน้ำ
แมลง ระวังหน่อย
มันจะกัดแม่
มันไม่กัดเต็งแมลงเนี้ยไม่กัด
นู่นไปตรงนู้นดีกว่าใจน้ำไหลอ่ะ
โอ้มีน้ำไหลพี่ภูพาไปดูรีวิวน้ำไหลเร็ว โอ้มีน้ำไหลด้วยนะเนี่ย โอ้โห มีน้ำไหลด้วยนะครับ วันนี้เรามากับ ใบพลูแม่แม่แล้วก็ ป้าป้านะครับ ไหนคะมีน้ำไหลด้วยใช่ไหมคะ ไหนดูน้ำที่พาไปดูน้ำสิ อือหือ
หนูกลัวตรงนี้
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะลงน้ำกันแล้วลูกบอกเพื่อนสิ
เดี๋ยวหนูจะลงเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ลงน้ำเลยนะ
บ๊ายบาย